ทุกคนวันนี้สุจะทำผัดเห็ดนะคะ รวมมิตรใส่ขิงนะคะ สุก็จะ ผัดตามสไตล์สุเลยค่ะ สุก็จะใส่ใบโหระพาด้วยนะคะ ใบโหระพานะคะ ไปใส่นะคะ ผัดเห็ดของเรานะคะ ทุกคนได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ วันนี้ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกดีดีค่ะทุกคนวันนี้ สุจะผัดตามสไตล์สุเลยนะคะ มีผักแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นค่ะ นี่เห็ดนี้สุก็ไปซื้อมาค่ะ ทุกคนซื้อมาจากเมื่อวันอังคารนะคะที่ผ่านมานะคะ สุก็ ไป ตลาดค่ะ ไปตลาดนะคะ สุก็ไป ซื้อเห็ดมาค่ะ เดี๋ยววันนี้สุจะมา ผัดเห็ดกันค่ะทุกคน ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะทุกคน ใบโหระพาค่ะ ค่ะสุก็จะเปิดน้ำล้างผักนะคะ วันนี้สุจะทำ ผัด เห็ดของสุนะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่สุซื้อมาจากตลาดนะคะ เอ่อ ตลาดที่อัคเคิลบรันนะคะ เขาจะมีตลาดวันอังคาร วันอังคารกับวันศุกร์หรือวันอังคารกับวันเสาร์นี่แหละค่ะ สุไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ สุก็จะใส่ขมิ้นด้วยค่ะ ไอ้ใส่ขิงด้วยค่ะทุกคน ค่ะ สุก็จะล้างรวมกันไปก่อนนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวสุจะไปแยกทีหลังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้นะคะเนี่ย เห็ดฟิสลิงหรืออะไรสักอย่างนึงนะคะ คล้ายเห็ดมันปูอยู่นะคะทุกคน สุก็ไม่เคยไปเก็บหรอกค่ะเห็ดมันปู แต่ว่า เคยดูแล้วมันเหมือนคล้ายๆเห็ดมันปูนะคะ สุก็จะใส่นี้ด้วยค่ะ ปิดโคค่ะ ปิดโคนะคะ กระหล่ำ กระหล่ำหัวแหลมแบบนี้ค่ะ ปิดโคนะคะ แล้วก็เป็น หอมค่ะ ต้นหอมปิดโค แล้วก็ กระหล่ำดอกนะคะ กระหล่ำดอกอันนี้ดำๆเดี๋ยวสุต้องตัดอีกทีค่ะ ตอนสุหั่นนะคะ กระหล่ำดอก แล้วก็ใส่หอมไปสักขวดหนึ่งค่ะ หอม หอมหวานเนี่ยค่ะ เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวสุก็จะใส่พริกลงไปด้วยนะคะพริกอันนี้นำมาจาก ช่องฟรีซนะคะสุก็จะ ใส่แล้วก็ละลายน้ำแข็งล้างลงไปด้วยเลยค่ะเดี๋ยวสุจะทำการ ล้างแล้วก็ทำการคัดแยกเขาที่หลังนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ ใส่เกลือลงไปค่ะ หลังจากที่สุแช่เกลือป่นไปได้สักพักหนึ่งสุก็มาทำการล้างผักเรานะคะ เดี๋ยวตอนที่สุหั่นนี่สุก็จะไปคัดแยกค่ะ แยกออกนะคะสุก็จะล้างรวมๆกันไปก่อนเดี๋ยวก็ถึงเวลาเราหั่นก็ใส่แยกนะคะ ค่ะทุกคนสุก็จะล้าง ใบเอ่อ โหระพานะคะที่สุเก็บมาด้วยนะคะ ก็จะล้างค่ะ ล้างด้วยใส่แบบ ผัดผัก รวมตามสไตล์สุเลยนะคะทุกคน อยากใส่ผัดอะไรก็ใส่นะคะ เพราะสุก็ ไม่ได้มีสูตรอาหารตายตัวค่ะ ชอบอะไรเรามีผักแบบไหนชอบผักแบบไหนเราก็ใส่นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ทุกคนสุก็จะมาทำการนะคะหั่นผักกันค่ะ สุก็จะหั่นนะคะเห็ดก่อนเลยค่ะ นะคะ ชอบแบบไหนก็ หั่นไปเลยนะคะทุกคน ดูสิว่า นะคะผัดเห็ดแล้วก็ ต้มจืด ใส่เห็ดอย่างเงี้ยแบบเนี้ย แบบไหนจะแซ่บกว่ากันนะคะเห็ดแบบนี้สุว่า น่าจะใส่ต้มยำอร่อยค่ะเนี่ยค่ะ เห็ดนี้นะคะชื่อเห็ดอะไรนะคะทุกคนสุไม่รู้นะคะเนี่ย ที่ร้านเขาก็เขียนอยู่นะคะทุกคนร้านนะเขาเขียนอยู่ ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายกล้องให้ดูนะคะว่า เห็ดชื่อเห็ดอะไรนะคะทุกคน ใส่หลายอย่างนะคะทุกคน ส่วนคนชอบทานเห็ดค่ะทุกคน หลายๆคนก็คงชอบทานเห็ดเหมือนกันกับสุนะคะ ชอบทานเห็ดชอบเก็บเห็ดนะคะ ชอบเก็บผักป่าอะไรเงี้ยค่ะ ชอบเก็บเห็ดอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องเรียนรู้เยอะค่ะ สุก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการเก็บเห็ดนะคะ ไปเก็บก็ต้องเรียนรู้กับเพื่อนไปก่อนนะคะทุกคน เพื่อนสุเขาเก่งนะคะ แต่เพื่อนสุก็คือมีประสบการณ์แล้วค่ะ นี่สุก็ทำตามสไตล์สุเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ ไฟไม่ค่อยชัดค่ะทุกคน แสงไม่ค่อยชัด สุก็จะใส่พริกไม่หมดหรอกค่ะทุกคน แฟนสุทานด้วย เดี๋ยวแกจะทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้ค่ะ ก็จะใส่พอประมาณนะคะ ถ้าสุทานเองนะคะ สุก็ใส่เยอะเลยค่ะ แฟนสุเป็นฝรั่งนะคะ ก็ทานเผ็ดได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนเรานะคะ เราคนเอเชียนะคะ คนเอเชียคนไทยชอบกินเผ็ดได้เยอะค่ะเดี๋ยวพริกสุกจะยังไม่หั่นนะคะ เพราะว่าอันนี้เผ็ดเอาไว้หั่นท้ายๆค่ะตรงนี้ก็มันก็เนี่ยตรงนี้เขาก็จะดำๆแบบนี้ค่ะ สุก็ล้างแล้วนะคะ ล้างไม่ออกก็ต้องตัด เราก็ตัดออกค่ะ เฉือนออกเลยค่ะทุกคน เฉือนที่เป็นแนวดำๆออกนะคะ ตรงไหนที่ดำสุก็จะเฉือนออกเลยค่ะ ใส่เป็นหลายอย่างเลยนะคะทุกคน อันนี้ผัดผักสุ ผัดผักสุผัดเห็ดสุนี่ต้องแซ่บจัดเต็มเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวคอยเก็บทีเดียวนะคะ หั่นไปก่อนค่ะ สุชอบทานนะคะ ดอกกระหล่ำค่ะ ทานแล้วหอมค่ะ มีความหอมนะคะ นานได้ นานๆได้ทานทีนึงค่ะทุกคน แต่เขาก็จะมีแบบดำๆเนาะ ดำๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเฉือนออกค่ะทุกคน นี่เป็นสปิทโคนะคะ สปิทโคก็คล้ายๆ กะหล่ำปลีบ้านเราอะค่ะ แต่นี้ ที่นี่เรียกสปิทโคนะคะ เพราะกะหล่ำปลีบ้านเราจะมีความแน่น อันนี้เขาไม่ค่อยแน่นค่ะ เขาจะเป็นเหมือนหลวมๆอะค่ะ นะคะ เหมือนหลวมๆถือว่าทำผัดอะไรพวกนี้น่าจะอร่อยค่ะทุกคน ค่ะแล้วสุก็จะทำการ แกะขิงสูนะคะนี่ค่ะ เป็นขิงอ่อนนี่ค่ะ เก็บไว้นานแล้วอะ ใส่ไปด้วยเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ เก็บไว้นานจน แตก ยอดอ่อนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ดีแตกยอดอ่อนก็กินไปด้วยเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวสุก็จะทำการเนี่ยค่ะ ปอก ขมิ้นไปก่อนนะคะไอ้ปอกขิงไปก่อนนะคะทุกคน เพราะขิงนี่นี่ถ้าจะ ยากสุดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าปอกเปลือกออกอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสุ ทำการปอกไปก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่สุ นะคะ กว่าจะปอก อีกขิงได้นะคะทุกคน คือแบบ รักทุเลค่ะ กว่าจะปอกเขาได้นะคะ ขิงเรากินแล้วก็มีประโยชน์นะคะทุกคน เดี๋ยวสุจะทำการหั่น ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปผัดแล้วเราไปดูกันนะคะทุกคน ไม่สิทุกคนเดี๋ยวก่อน เพราะว่าสุยัง หั่นไม่หมดเลยนะคะ ให้ทุกคนดู เดี๋ยวยังไม่ได้หั่นหอมกระเทียมเลยนะคะ พริกอีกค่ะ แสบตาอยู่นะคะทุกคน หอมเนี่ย สุจะใส่ให้แบบ มีรสชาติหวานค่ะทุกคน ใส่หอมไปด้วยนะคะ ก็จะได้หวานนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ อาวุธลับสุค่ะ นี่ค่ะ อาวุธลับนะคะ ต้องใช้อาวุธลับแบบนี้นะคะ เพราะว่ากระเทียมเขาแข็งค่ะทุกคน เราก็เลยต้องใช้อาวุธลับสักหน่อยค่ะ กระเทียมก็ดีนะคะ ดูแลหลอดเลือดหัวใจเรานะคะ ให้ระบบ โลหิตไหลเวียนได้ดีนะคะ กระเทียมนะคะ ทานเข้าไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราตัดหัวตัดท้ายออกแล้วนะคะ เราก็ สุก็จะแกะเปลือกออกค่ะ ค่อยแกะเปลือกออกนะคะ ไหนที่อ่อนๆนี้เปลือกเราก็ใส่ไปได้ค่ะ ตำใส่ครกไปเลยค่ะ เปลือกอ่อนๆเนี่ยค่ะ ที่นี่ก็มีค่ะกระเทียมก็มีขายกระเทียมไทยนะคะ แต่สุแฟนสุซื้อกระเทียมอันนี้มาเราก็ ความสะดวกนะคะทุกคน กระเทียมมาไหนมีเราก็ ใช้แบบนั้นไปก่อนค่ะทุกคน จริงแล้วกระเทียมไทยน้ำหอมนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ปอกแล้วลูกแบบนี้เราไม่ปอกเราก็เปลือกติดบ้างเราก็ตำใส่ไปเลยค่ะลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใส่เปลือกไปด้วยนะคะ ความหอมนะคะทุกคน เดี๋ยวพริกสูนี่ จะใส่ไม่กี่เม็ดค่ะเพราะว่าแฟนทานด้วย เลือกดูก่อนนะคะใส่สักสามเม็ดพอแล้วก็ใส่ข้าวเขียวสัก หนึ่ง สอง สองเม็ดสามเม็ดพอค่ะทุกคนประมาณนี้ แฟนสูน่าจะทานได้อยู่ค่ะ น่าจะทานได้อยู่นะคะแฟนสุ เอาละค่ะใส่ประมาณหกเม็ดนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่านะสำหรับสูตรที่ใส่ ถ้าสูตรกินเองนะคะทุกคนใส่พริกเยอะกว่านี้ค่ะอืม อย่างนี้แฟนสุทานด้วยนะคะ ก็กลัวแกจะทานเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ ก็คือมีเมียเป็นคนไทยนะคะต้อง ฝึก กินเผ็ดให้ได้นะคะคุณสามี เนาะ ค่ะทุกคน เนี่ยมีเมียเป็นคนไทยก็ต้องทานเผ็ดบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนเนาะ ค่ะทุกคน นะคะเราก็มาทำการ ผัด ผักรวมมิตรของเรานะคะทุกคน ใส่เห็ดใส่สารพัดผัดเลยค่ะ สารพัดผักนะคะ สุก็ใส่น้ำมันเลยค่ะลงไปนะคะน้ำมันค่ะ จะใส่ไปอีกนะคะ โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปผัดนะคะสุก็ลืมนะคะกระเทียมที่สุปลอกไว้นะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะต้องมาตำกระเทียมก่อนนะเดี๋ยวจะลืมนะคะ เนี่ยกระเทียมนะคะโอ้ยกล้องสุ ปกเขมรตีลังกาแล้วค่ะ นี่ค่ะเราก็ ทำนะคะทุกคน ปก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 เลยค่ะทุกคน อืมค่ะ ตำให้ดังๆสะเทือนไปเลยนะคะทุกคน เขาบอกว่าตำดังๆแล้วจะได้แซ่บอร่อยค่ะ ค่ะ ต่อค่ะ เดี๋ยวสุจะทำการ เปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวหาทัพพี เดี๋ยวหาทัพพีตะหลิวไม้ก่อนค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นผัดผักรวมนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะทุกคน ใส่น้ำมัน Oyster Sauce นะคะ น้ำมันหอยก็เรียก Oyster Sauce ค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอน้ำมันเราเดือดก่อนนะคะทุกคน รอน้ำมันร้อนก่อนค่ะ ค่อยใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ มาค่ะ สุก็จะใส่กระเทียมนะคะ ที่สุตำไว้นะคะ ผัดไปเลยค่ะ การเบาไฟนะคะ ก็เจียวไปจนกว่าจะเหลืองนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้สุก็ ตอนเย็นอากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วย ร้อนนะคะในครัวเพราะว่าสุ ปิดประตูไว้นะคะ แฟนชอบเปิดเพลงค่ะ บางทีเสียงเพลงลอดเข้ามาแบบเนี้ย ก็จะติดลิขสิทธิ์ได้ค่ะ สุก็เลยปิดประตูนะคะ ปิดประตูทำกับข้าวก็เลยแบบร้อนมากค่ะช่วงนี้ เพิ่งเปิดหน้าต่างนะคะทุกคนให้แบบ ระบายอากาศบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน ที่สูตรใส่ผัดนี่น้ำเป็นน้ำมันรับเอยค่ะ รับนะคะ รับเอยค่ะ เป็นภาษาไทยรับ เป็นน้ำมันอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นน้ำมันรับแหละค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อ่า พอเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยว ก็ เร่งไฟสักหน่อยค่ะ พริกลงไปผัดเลยนะคะ พริกลงไปเลยนะคะ ใส่นี่ค่ะ ขิงลงไปเลยค่ะ ขิงที่ตัวหั่นนะคะ ก็ใส่อะไรไปค่ะ เบาแก๊สก่อนนะคะทุกคนกระเด็นค่ะ ค่ะใส่หอมนะคะ หอมที่สุหั่นไว้แล้วใส่ไปเลยค่ะใครจะใส่อันไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบนะคะทุกคน อันนี้พริกสุก็จะเก็บไว้ค่ะไม่ได้ใส่หมดนะคะเพราะว่า แฟนสูตรนะคะทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน อืม อืมค่ะ หอมมากเลยค่ะถ้าใส่ มีเนื้อไก่เนื้ออะไรใส่เข้าไปอย่างนี้ก็จะเป็นแบบ ก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรแบบนี้นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่วันนี้สูไม่ได้ใส่นะคะเน้นแต่ผักค่ะทุกคน ผักแล้วก็เห็ดค่ะ ตามด้วยผักของเรานะคะ ที่สูหั่นไว้นะคะใส่ไปเลยค่ะ อืม อืมนะคะ ใส่ไปเลยนะคะผัก เน้นผักค่ะวันนี้ค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวต้มจืดสูตรจะใส่หมูค่ะเป็นหมูบดนะคะ แต่ผัดผักนี่สูตรไม่ได้ใส่ เลยค่ะใส่เน้นแต่ผักค่ะทุกคน อืม อืม เร่งไฟนะคะ อืม ค่ะสูตรจะใส่นะคะน้ำที่ เอ่อ เป็นน้ำที่สูตรตำกระเทียมนะคะทุกคน น้ำแบบ ล้างครกเสียดายกระเทียมนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไปด้วยเลยค่ะกระเทียมนะคะ ล้างล้างครกเราจะได้ตำแบบ มี คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะทุกคน เดี๋ยวสูรอให้ผัก นี่สลดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ signature ของเราค่ะคือเห็ดนะคะ ค่ะใส่ signature ของเราเลยนะคะ เห็ดค่ะ ใส่เห็ดลงไปผัดด้วยกันเลยนะคะ อืม นี่นะคะทุกคน ปิดฝานะคะ อบผักของเราให้สุกค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำการปรุงรสกันนะคะทุกคน ปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะทุกคน น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลานะคะ ปลาค่ะ ซีอิ๊วเห็ดหอมนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ คนนะคะทุกคน คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ อืม การคนเลยนะคะทุกคน เป็นไงคะทุกคนผัดผักรวมสุกไหมคะ ยั่วๆไหมคะ ยั่วๆเลยค่ะ ผัดผักรวมนะคะ เดี๋ยว เราจะมาทำการชิมกันนะคะ จะทำการชิมนะคะทุกคน รสชาติไปเหนือไปใต้ เปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะทุกคน เนี่ยค่ะน้ำเขาก็ออกมาจากผักเนี่ยค่ะทุกคน อืม แซ่บค่ะทุกคน แซ่บพอดีเลยค่ะ อืม นี่นะคะทานกับข้าวพอดีค่ะ อืม ดีค่ะ เป็นไงคะทุกคน ผัดผักรวมสูตรนะคะนี่ค่ะ แซ่บพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน น่าทานแล้วเราก็ไปพร้อมรับประทานกันได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ไปรับประทานกันนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้สุด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คนสุจะปิดคลิปแล้วสุลืมค่ะ ใบโหระพาสุค่ะ นี่ ใบโหระพานะคะ สุลืมค่ะเมื่อกี้ สุลืมนะคะ อ่านี่ค่ะ จะปิดคลิปแล้วลืมนะคะทุกคน อืม ไม่เป็นไรนะคะ ใบโหระพาเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็สุกค่ะ เพราะผักผัดของเรามีความร้อนอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็สุกนะคะ แล้วสุกก็ปิดฝานะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ทุกคนขอโทษทีนะคะทุกคน <laughs> ลืมใส่ใบโหระพาเกือบลืมเลยค่ะทุกคน